ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Punching Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ พี่จะมารีวิว ไอ ดี หนึ่งร้อย ชั่วโมงกันนะครับสำหรับ ไอ ดี ของน้องจาริตนั่นเอง ก็คืออันนี้เป็น ไอ ดี ที่น้องเขาจ้างมาใน Discord เท่านั้นนะครับอ่ะอ่าเริ่มแรกเนี่ยพี่ดูตัวนะครับอ่ะดูตัวเขาไว้นะครับว่ามีตัวอะไรพอเล่นน่าเล่นได้บ้างนะครับ ก็อ่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ไม่เกลือ ไม่เกลือเรื่องตัวละครนะครับ แต่เกลือเรื่อง passive มากๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าหินด่านท้ายพี่ให้เขาประมาณ สามสี่ร้อย อันเลยนะครับ ก็ยังสุ่มได้แค่ part strong สองอ่ะนี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับอ่าพี่พยายามรีหาให้เป็นพวกอ่าปรับส้มนะครับ จะเป็นหนูหรือว่าใจแอนก็เอา แต่ว่าไม่ได้เลย แล้วก็เจ้า Endeavor นะครับ ไอ ดี นี้ไม่เกลือตรงที่ได้ Endeavor มา แล้วก็ได้มาช่วงไม่กี่ชั่วโมงแรกด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่อง part เนี่ยเกลือหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหินที่พี่เทรดมาให้นะครับ แปดสิบ อัน ก็จะมาสุ่มในคลิปนะครับ เพราะว่าโอ้โหน้องเขาจ้างเยอะเยอะนะครับร้อยชั่วโมงพี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับอันนี้ก็คลิปนี้น่าจะ on ก่อน on หลังคลิปน้องของของน้องร้อยยี่สิบชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่เกลือสำหรับพี่เกลือมากๆนะครับเพราะว่าสุ่ม part ไปเยอะมากแม่งไม่ออกของดีๆให้เลยนะครับ ก็เลยมาสุ่มในคลิปนี่แหละ จะได้รู้นะครับว่าพี่สุ่มจริงๆนะครับ <laughs> นี่ครับแรกๆพี่จะให้เขาสุ่มเองแต่ว่า อืม สุ่มสุ่มสุ่มพี่สุ่มเลยแล้วกันนะครับอ่ะไปกลับมา strong สองอีกแล้วนี่นะครับโอเค strong หนึ่งอ่ะนี่เลยโอ้โหมันเกือบให้ก๊อตเลยนะหลอกเราหลอกเราหลอกตาเดี๋ยวพี่เพิ่งตื่นนะครับ ใครสงสัยว่าเอ้พี่เสียงพี่เป็นไรเสียงพี่เป็นไรอะไรไม่ใช่นะเสียงพี่เพิ่งตื่นนะครับสามสิบหินแล้วนะครับสามสิบหินไม่ได้หากันง่ายๆนะครับโอ้โหสมองสามนะครับ ทุกคนนะฮะจริงพี่ปั้นอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยอยากจะพยายามสุ่มหาสมองสามให้มันไม่ได้เออโอ้เก็บเลยอย่างเงี้ยรองเท้านะครับ ถ้าสตองสามพอน่าใช้อ่ะนี้เลยแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้โอ้โหสมองสองอือ ตัวนี้หมดไปหลายหินมากๆนะครับเผื่อใคร ที่หมดไปกี่หินแล้วครับอะไรอย่างนี้ เอ่อที่เทรดมาให้ก็ ถ้าไม่รวมแปดสิบหลังก็ประมาณสามร้อยนะครับอ่ะรวมหินดาไนท์ด้วยนะรวมหินดาไนท์ด้วยนะครับอ่ะ แต่พี่ก็พยายามหาของในกระเป๋าเขาไปเทรดหาเทรดกับเรทดีๆนะครับเทรดใน Discord นะครับ อ๋อแล้วก็ใครอยากหาจุดเทรดโอเคพี่จะไม่สุ่มตัวนั้นละ แม่งสมองสามรัวๆเลย นี่ก็น่าจะ ให้น้องเขาไปอัพเวล อัปเดตหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าเงินเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ สุ่มตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวได้สมองสามด้วยนะครับ part เกลือมาก part เกลือมากๆนะครับ part เกลือแบบเกลือโคตรๆนะครับ แพ็คสองมาทำไมให้อายบ้านนา แล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา ไปด้วยนะครับ <laughs> มาซะเก่าเลย โอ้โหถุงเงิน แล้วก็เอ่อตัวที่เป็นตัวรับเขา ไม่ออกมาเป็นวับส้มเลยนะครับ <laughs> สุดยอดไปเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้เฮ้ย เฮ้ยได้ปีกเอาว่ะ ก่อนจบนะครับเราได้ปีกมาแล้วเอาเว้ย เอาว่ะเฮ้ยเดี๋ยว หายไปเลยนี่ไง ว่าก่อนหมดเวลาว่ะทำไมเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้เลย อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยคืออะไรครับเนี่ย โอ้ my god แล้วเราจะบอกเขายังไงดี ก็คืออย่างนี้ก็ต้องให้น้องเขาอัพเวลเองนะครับ อย่าเพิ่งรีบคราฟนะครับใครมีตัวแบบนี้เลยอ่ะนี่พี่โอเคเป็นตัวอย่างให้เลยนะครับใครที่มีตัวแบบพี่ก็คือเนี่ยพี่ได้ปีกรับปีกสองสี่เจ็ดนะ แนะนำก็คือให้เอาไปดันเวลก่อนนะครับ อ่าเนี่ยเดี๋ยวรออัปเดตหน้านะครับแล้วก็ดันเวลนะครับนี่เลยวันนี้ นี้นะครับ จังหวะนี้ ต้องมาแล้วอีกรอบไปเรียบร้อยสมองหนึ่ง เอ่อการที่เราได้ enable มานะครับอ่าดีดีครับไม่ว่าจะ talent อะไรก็ตามแต่ว่าถ้า talent แย่ไอดีนี้ได้ talent มาแย่มากนะครับ talent ดีครับก็คือติดลบทุกช่องนะครับ <laughs> นี่เลย วันนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บโอ้โหแม่เหล็ก แบบอือเลย เอ่อจริงๆพี่อยากให้เขาได้สักสมองสองสมองสามนะครับเวลา เออ เออ โอเคโอเคเราเลิกก็ได้ อะไรวะเนี่ย ประมาณนี้เกลือเกลือมากเกลือมากมากนะครับ อ่ะแล้วก็มารีวิวเรื่องตัวกันหน่อยนะครับว่าเขาได้มาอะไรมาบ้างนะครับอ่ะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับตอนนี้มี ดี พี ซี อยู่ที่ถ้าใส่ full team ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ ลองใส่ดูก่อนนะครับ อุ้ย ติดไอ้นี่มาเลยเว้ย เจ็ดร้อยแปดสิบทีนะครับ จากประมาณ ห้าร้อย ทีหรือ สี่ร้อย ทีเนี่ยพี่จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็เพิ่มมา สองสามร้อย ทีนะครับ แต่ว่า ไอ ดี ของน้องที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงมันจะได้เยอะกว่า เนื่องจากว่าเวลาเยอะกว่าเองนะครับว่าที่คนนี้เสร็จทีหลังเพราะว่ามีปัญหานิดหน่อยนะครับ บางช่วงนะ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อเขาน่าจะได้เล่นต่อแล้วนะครับ เอ่อเผื่อน้องดูอยู่นะครับพี่แนะนำให้เอาโชว์ออกได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันอัพเวลยากนะครับ เดี๋ยว โอ้พี่น่าจะเหลือหินไว้สักยี่สิบอันนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่เปิด damage อ่า craft shiny ด่านท้ายให้ดูนะครับปึ๊บ นี่ สามร้อยห้าสิบนะครับ มาดูที่โชว์กันนะครับปึ๊บเห็นไหมห้าร้อยสิบ ห่างกันไม่เยอะแล้วนะครับห่างสองสามร้อยถึงจะเยอะก็จริง แต่ว่าพี่มองว่ามันไม่เยอะแล้วนะครับ เพราะว่าเอาเวลยากมากนะครับสำหรับรับ shiny นะ ถ้าไม่ใช่ buff ลุงก็ให้แนะนำให้ทิ้งได้แล้วนะครับอ่ะเลย วันนี้นะครับ นี่เป็น strong สามมันก็ยังโอเคใช้ได้ แต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะเพราะว่าการอัพเลเวลมันยากมากๆนั่นเองนะครับโอเค เอ่อ รู้สึกว่าเกลือ แต่ก็โอเคนะครับเค็มแต่ดีแล้วกันนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ อ่าสิ่งที่พี่อยากแนะนำน้องถ้าน้องดูอยู่นะครับ ก็แนะนำให้ หาเป็นผล ดี วาย มาทำนะครับ อันนี้พี่เทรดผล ดี วาย ไปเยอะมากเพราะว่า อันนี้เราสุ่มพาร์ทเกลือมากๆนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าน้องอยากใช้ผล ดี วาย เนี่ย พี่พยายามเทรดผล ดี วาย แล้วก็เอาของที่แบบ อัปเกรดทีมาใช้แล้วนะครับ แล้วก็นี่นี่เลยนะครับจาก talent ลบหมดนะครับ ลบ โหติดลบหมดเลย ตอนนี้บวกหมดแล้วนะครับอ่ะ นี่จาก talent หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่ถึงห้าไม่มีตัวไหนถึงห้าเลยนะครับ จะเป็นหนึ่งสองสามอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ <laughs> ตอนนี้เอสบวกหมดแล้วนะครับ ก็รอให้น้องเข้าสุ่มพาร์ทแล้วก็ craft เองนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับไอดีนี้ก็ เอ่ออยู่กันยาวหน่อย แต่ว่าก็ คุ้มคุ้มน่าจะคุ้มแหละว่าได้ Endeavor ครับรับปับปีกนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงพี่คงไปบอกน้องในแชทอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้ เป็นแนวทางให้น้องเขาด้วยนะครับโอเค ทีนี้เริ่มต้นพี่จำเงินไม่ได้แล้ว แต่เพิ่มมาเหมือนจะ น่าจะประมาณหกแซหรือเปล่านะครับ น้องเขาจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย อี อันนี้พี่ไม่ชัวร์พี่จำไม่ได้นะครับพี่ลืมไปแล้ว วันนี้นะครับ ก็ จริงนะครับ เดี๋ยวดูหินดันซิว่าได้เท่าไหร่นะครับ เก้าพัน นะครับเอาไปเอาค่า shiny change ให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับ จากที่พี่สุ่มมาเนี่ยพี่มองว่า ใครที่ได้ ดี วาย เลยเนี่ยมันก็จะออกเลยนะครับ แต่พอเกลือก็จะไม่ได้เลยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคครับค่าใช้นี่เชนมาแล้วนะครับ ขออีกนิดนึงนะครับ ค่า shiny change สำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนจากตัวธรรมดาให้เป็น shiny ของเราเนี่ย เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเหมือนเจ้าพัดลักนะครับอ่าพัดลักบวกสองบวกสามเนี่ยจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เผื่อใครสงสัยในข้อนี้นะครับ ก็นี่พูดให้ฟังแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่สงสัยเรื่องอะไร ใครที่อยากให้ทำคลิปเรื่องอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาทำให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ